หน้า สี่ร้อยสิบสาม ค่ะ การแปลความหมายของข้อมูลนะคะ การแปลความหมายของข้อมูลค่ะ เมื่อนักวิจัยได้รับข้อมูลมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นจากการสัมภาษณ์ การสังเกต หรือว่าจากแบบสอบถามนะคะ นักวิจัยก็ต้องนำข้อมูลนั้นนะคะ มาทำการวิเคราะห์ค่ะ และแปลความหมายเพื่อใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ นักวิจัยได้ส่งแบบสอบถามไปให้กลุ่มตัวอย่างที่ชมรายการโฆษณาทางโทรทัศน์นะคะ สินค้าชนิดหนึ่งจำนวน ห้าร้อย รายค่ะ ดังนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือนักวิจัยจะต้องมาสร้างในส่วนของการแปลความหมายของข้อมูลผ่านตารางค่ะ ตารางนี้นะคะ จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราจะต้องมาจัดสร้าง นักวิจัยจะต้องมาจัดสร้างเป็นตาราง สาม ที่ประกอบด้วยด้วย สาม คอลัมน์นะคะ ซึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือเราจะลงข้อมูลของอายุไว้จำแนกตามข้อมูลที่ตรงกันกับแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์หรือว่าแบบสังเกตที่เราได้ออกแบบไว้ในบทที่สามนะคะ ในที่นี้ค่ะครูยกตัวอย่างให้ว่าในช่องที่หนึ่งนะคะ คอลัมน์ที่หนึ่ง อายุนะคะ จะประกอบไปด้วยต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ปี สูงกว่า ห้าสิบห้า ปี และบรรทัดสุดท้ายเป็นรวมนะคะ คอลัมน์ที่สองค่ะ เราจะนำเอาข้อมูลนี้มาลงเป็นช่องของจำนวน ข้อมูลในช่องของจำนวนนี้นะคะ นักวิจัยก็จะเก็บนะคะ ข้อมูลสรุปออกมาจากการสัมภาษณ์ การสังเกต หรือว่าจากแบบสอบถามนะคะ เพื่อนำมาลงให้ตรงกับข้อมูลที่นักวิจัยสำรวจได้นะคะ ในที่นี้ค่ะ ยกตัวอย่างเป็นอายุนะคะ อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี มีจำนวน แปดสิบ คนนะคะ คอลัมน์ที่สองจะเป็นจำนวนนะคะ จำนวนนี้ก็คือจำนวนที่นักวิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลมานะคะ ที่สรุปได้จากไม่ว่าจะเป็นทางการสัมภาษณ์การสังเกตหรือว่าแบบสอบถามนะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วค่ะ เกี่ยวกับจำนวนว่าในแต่ละช่วงอายุนั้นมีผู้ตอบแบบสอบถามกลับมาแล้วเนี่ยนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่เราก็เอามาลงค่ะ จากทั้งหมด ห้าร้อย คนนะคะ แล้วก็คอลัมน์ที่สามค่ะ จะเป็นคอลัมน์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของร้อยละ ร้อยละในที่นี้เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นการหาค่าจำนวนนะคะ กับจำนวนทั้งหมดเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เมื่อเราดูตามตารางจะเห็นได้ว่าในช่วงอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี จะมีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดอยู่ แปดสิบ คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อายุช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี จะมีผู้ตอบแบบสอบถามอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากตัวอย่างของตารางนะคะ จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามมากที่สุดจะมีอายุระหว่าง สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี การแปลความหมายของข้อมูลนะคะ จากตารางค่ะ ตารางเนี่ยเมื่อนักวิจัยได้รับข้อมูลมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแบบสัมภาษณ์ จากแบบสังเกต จากการสัมภาษณ์ จากการสังเกต หรือว่าจากการสอบถามนะคะ จากแบบสอบถามก็ดีนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นักวิจัยจะต้องนำเอาข้อมูลนั้นค่ะ มาจัดทำเพื่อแปลความหมายข้อมูลในรูปของตารางนะคะ แสดงออกมา ดังตารางที่ครูยกตัวอย่างให้เนาะในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะนำข้อมูลมาจัดทำเป็นในรูปแบบของสามคอลัมน์ด้วยกันคอลัมน์ที่หนึ่งค่ะจะลงอายุไว้นะคะคอลัมน์ที่สองจะเป็นช่องจำนวนและคอลัมน์ที่สามจะเป็นร้อยละค่ะสังเกตในส่วนของช่วงอายุนะคะตารางที่แสดงความสัมพันธ์ของอายุอายุนะคะจะแบ่งออกเป็นต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีจำนวนที่ผู้ตอบแบบสอบถามมาจำนวน แปดสิบ คนนะคะคิดเป็นร้อยละสิบหกค่ะช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีจะมีผู้ตอบแบบสอบถามมาหนึ่งร้อยยี่สิบ คนคิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่นะคะช่วงอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปีค่ะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ คนคิดเป็นร้อยละสามสิบค่ะช่วงอายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ปีนะคะจำนวนหนึ่งร้อยคนคิดเป็นร้อยละยี่สิบค่ะและอายุสูงกว่าห้าสิบห้าปีจำนวนห้าสิบคนค่ะคิดเป็นร้อยละสิบนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนที่นักวิจัยนะคะทำการสัมภาษณ์ทำการสังเกตหรือว่าทำจากแบบสอบถามเนี่ยนะคะมีประชากรมีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดห้าร้อยคนนะคะคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยจากตารางดังกล่าวนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราได้ข้อมูลแบบนี้มาแล้วเนี่ยนะคะทีนี้การแปลผลแล้วก็การอ่านความหมายของข้อมูลนั้นเวลาที่นักวิจัยนำไปเขียนนะคะจะต้องเขียนแบบนี้นะคะครูยกตัวอย่างให้นะใต้ตารางนะคะเมื่อเราได้ตารางมาแล้วสามคอลัมน์ถูกไหมตารางนี้จะแสดงอายุเนาะจากตัวอย่างดังกล่าวข้างต้นเวลาเราเขียนใต้ตารางนะคะจากตัวอย่างดังกล่าวข้างต้นจะเห็นว่าจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามมากที่สุดมีอายุระหว่าง สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปีจำนวนห้าสิบคนคิดเป็นร้อยละสามสิบรองลงมามีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนคิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่อายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ปีจำนวนหนึ่งร้อยคนร้อยละยี่สิบและผู้ตอบแบบสอบถามน้อยที่สุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีคิดเป็นร้อยละสิบหกแบบนี้นะคะนี่คือการแปลความหมายจากตารางข้อมูลค่ะในการแปลความหมายของข้อมูลนะคะถ้าจะให้เห็นผลมากขึ้นนะคะในการแปลความหมายของข้อมูลนะคะจากตารางนี้นะคะจากตารางที่หนึ่งเนาะที่ครูสรุปให้นะคะยกตัวอย่างให้นะคะในลักษณะของบางสถาบันนะคะบางที่เขาจะนิยมให้ใช้ในส่วนของการคอลัมน์เนี่ยตารางเนี่ยเพิ่มอีกตารางหนึ่งนั่นก็คือตารางในช่องที่สี่นะคะช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นอันดับอันดับจะหมายถึงว่าอันดับที่เราสรุปมาแล้วอะค่ะเขาจะมีการลงอยู่ในคอลัมน์ที่สี่นะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาส่วนคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามก็จะเหมือนเดิมนะคะขึ้นอยู่กับนักศึกษาถามว่าครูแล้วหนูแล้วผมจะใช้ตารางที่หนึ่งหรือแบบตารางที่สองดีตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะคะแล้วก็ความเหมาะสมดูที่คู่มือการศึกษานะคะคู่มือการทำวิทยานิพนธ์คู่มือการทำของนิสิตเนาะถ้าอยู่ปโทปเอกแต่ละมหาวิทยาลัยก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นหลักนะคะลองดูนะว่าตรงไหนเหมาะสมแต่สามารถทำได้นะคะทั้งตารางที่หนึ่งแล้วก็ตารางที่สองขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่นักวิจัยทุกท่านสามารถตัดสินใจเองได้เลยค่ะ